TawanReview สวัสดีครับ การบินเครื่องบินให้ได้ความแม่นยำนะครับ มันหมายความว่าชุดติดตั้งของเราที่ตัว จาก servo ไปที่ arm ไปที่ stopper ไปที่ลวดคันชัก ไปจนถึง horn เนี่ย มันจะต้องแนบสนิทนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้งตัว stopper ไปที่ตัวขา arm กันนะครับ ว่ามันมีวิธีการยังไงให้มันแนบสนิท มาดูตัวอย่างอันนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็เจาะแบบพอดี ส่วนด้านขวาเนี่ยก็เจาะแบบให้หลวมนิดหนึ่งนะครับ มาดูอันแรกก่อน อันที่พอดีนะครับ อันที่พอดีเนี่ยเวลาเราโยกนะครับเนี่ย ตรงนี้มันจะไปต่อลวดคันชัก แล้วก็ ไปต่อ horn อาจจะเป็น aileron elevator หรือ rudder ถูกไหมมันจะไม่ขยับเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ horn ไอตัวขา arm เนี่ยโยกไปโยกมาเนี่ยมันก็จะแม่นยำมันจะเป๊ะนะครับ นี่มาดูด้านนี้ ด้านนี้เจาะไว้หลวมนิดนึง เห็นไหมว่ามันคลอนได้ อาการคลอนเนี้ยมันจะส่งผลให้เวลาที่เราต่อตรงนี้ไปที่ตัว aileron elevator หรือ rudder เนี่ย เวลาที่เราบินพอเจอลมเนี่ยมันก็จะกระดิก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 เนี่ยมันก็จะกระดิกแบบนี้ เพราะมันคลอนได้นะครับ มันก็จะไม่แม่น แล้วมันก็จะมีอาการกระพือขนาดเราไม่ขยับอะไร สมมุติว่าเราติดด้านนี้ไว้นะครับ ด้านขวาเนี่ยติดไว้กับตัว aileron แล้วเราบินตรงๆธรรมดาเนี่ย เวลาที่ลมตีตรง aileron เนี่ยมันจะกระพือตัวเนี้ยมันก็จะกระพือตามไปด้วย ในขณะที่อันเนี้ย มันจะยึดให้มันแน่น มันแน่นมันจะคลอนไม่ได้ มันก็จะยึดให้ aileron เนี่ยตรง ตลอด ในขณะที่ทางขวามันก็จะกระพือปุ๊บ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 กระพือแบบเบาๆ เวลาบินก็เลยไม่แม่นยำนะครับ อันนี้ก็ สำคัญพอสมควรเลยล่ะครับ เรามาดูนะครับตัวที่ให้ดูในคลิปนี้นะครับ ก็เป็น servo 2 ตัว แล้วก็ต่อ arm จาก arm เนี่ยก็ไปต่อ stopper ที่เป็นเงินๆเห็นไหมครับ มันทำงานพ่วงต่อเนื่องกันไปหมดนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็ เดี๋ยวผมจะเลือกขา arm มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเจาะที่รูด้านปลายสุดนะครับ วิธีการเจาะเนี่ยเราก็ใช้ตัว ที่คว้านรูนะครับ ตัวนี้ก็ใช้คว้านรูได้เกือบทุกประเภทนะครับ ทั้ง รู arm รูใบพัด แล้วก็ ตัวแป้นยึดมอเตอร์นะครับ หรือว่าเราจะใช้คัตเตอร์ก็ได้ ขา arm เนี่ยนะครับ มันจะมี2ข้าง ข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ ตอนทำครั้งแรกเนี่ย ก็จะใช้วิธีการเจาะด้านหน้าด้วย แล้วก็ด้านหลังด้วย เรียกว่าคว้านดีกว่านะครับ คว้านเข้าไปนะครับ ให้มันเล็กที่สุด นะครับ เราทดลองเอาตัว Stopper ใส่เมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามันยังใส่ไม่เข้านะครับ แล้วเราก็คว้านเข้าไปอีกนิดนึง ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดนะครับ จนกระทั่งตัว Stopper เนี่ยมันใส่เข้าไปได้ ในตัวปลายของ Stopper มันเป็นเกลียวนะครับ พอขันเข้าไปลึกๆมันถึงจะเป็นแท่งตัน แล้วก็ลองดู เนี่ยครับ ดันดูว่าได้หรือยัง เอาล่ะ พอได้นะครับ ทีนี้เนี่ยกระบวนการต่อไปเนี่ยเราจะใช้ตัวเกลียวของตัว Stopper เนี่ยเป็นตัวคว้านรูต่อเข้าไปนะครับ ผมก็เอาตัวลวดคันชัก สอดเข้าไปในตัวช่องของ Stopper มันจะมีช่องอยู่นะครับ แล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ เกลียวมันกินไส้เข้าไปเรื่อยๆ กินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวคว้านเนี่ย ที่คว้านเราก็จะเห็นแล้วว่าปลายมันแหลม โคนมันใหญ่ มันก็จะกลายเป็นเดี๋ยวมันก็หลวมจนได้ เราจะใช้วิธีนี้แทนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะดันเข้าไปนะครับ หมุน หมุน ตอนหมุนเนี่ยก็สังเกตอาการด้วยนะครับว่ามันตึงหรือเปล่า หมายความว่า ตัว Stopper เนี่ยมันสามารถแกว่งไปแกว่งมาได้ไหม หรือว่ามันเหนียวมันหนืด เพราะถ้ามันหนืดเกินไปเนี่ยเวลาไปใช้จริงมันจะลำบาก อันนี้ก็ทดลอง นะครับเนี่ยโยกขึ้นโยกลง เปรียบเสมือนว่ากำลังใช้งานจริงนะครับ มันจะต้องพอดีนะครับ เหมือนที่ดูตอนต้นเนี่ยว่าถ้าหลวมไปเนี่ยมันจะส่งผลไปเยอะเหมือนกัน พอเราทำได้ พอดีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่ตัวล็อกตรง ด้านท้ายนะครับ ตัวล็อกด้านท้ายเวลาซื้อมาให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นแบบ กันคลายหรือเปล่า มันจะมีอยู่2แบบ แบบเกลียวธรรมดา นะครับ ก็เล่นๆไปเดี๋ยวเกลียวก็จะหลุด อีกแบบหนึ่งเขาเรียกกันคลายนะครับ มันก็จะแน่น อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย เวลาติดตั้งใช้งานจริงมันก็จะ พอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็จะให้ความแม่นยำในการบินของเรา อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ